ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกนะครับเนาะวันอังคารที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องวันจันทร์ที่ สิบสอง สิงหาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เก้าแปดเก้า สองแปดสี่ ครับเลขล่างก็ออก เก้าสอง พี่น้อง ครับ สี่แปดแปดสี่ออก พวกนั้นมันออกออกล่างเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้มาออกบน <laughs> เออของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ วันจันทร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูดสี่กับห้า ครับสี่กับห้ากับมาสี่เนาะพี่น้องเนาะครับชุดวิ่นเพิ่นตัวนี้เก้าศูนย์หนึ่งมันหลุดเนาะพี่น้อง ครับเก้า ไปล่าง นะครับ จับคู่ก็ได้หลุดไป นะครับ เอามื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับประจำภาพมาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะกับเซียนหนองคายนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ วันพุธนะพี่น้องวันพุธที่สิบสี่ ครับ ครับลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับสามกับห้า ครับชุดวินพินพี่น้อง เจ็ดแปดเก้านะพี่น้องนะชุดวินเพิ่น แต้มเบิ่งผิด ครับ สามสี่ห้า แปดเก้าเจ็ดนะพี่น้องชุดวินเพิ่นเนาะ ครับจับคู่นะพี่น้อง ห้าเจ็ดก่อน ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะครับ สี่ มาอีกแล้วพี่น้องสี่แปด สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับ หลักสามพี่น้อง สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะครับ ครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้องตัวเน้นสามกับห้า ห้าแปดห้าเก้า ครับ ครับเน้นสี่หางพี่น้อง แต่ว่าตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ สี่สิมาอีกบ่นะครับหรือสิเป็นห้าเจ็ดสามเจ็ดกับไปประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ เอาที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอามือวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบสี่สิงหาคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งรูดสามกับห้า ครับชุดวิ่งกับสามสี่ห้าแปด เจ็ดแปดเก้านะพี่น้องนะครับห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า สามเจ็ดสามแปดสามเก้าเน้นห้าแปดห้าเก้าสามแปดสามเก้านะพี่น้องเนาะ อ่ะงวดนี้พ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกเด้อเซียนหนองคาย ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม